对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我不知道你说什么。对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我只想跟你当朋友。Hello。
ผมชื่อนายนฤเบศคำศรีสุขครับชื่อเล่นชื่อเกตจบจากโรงเรียนศรีอนุสรณ์จังหวัดจันทบุรีครับก็กำลังจะไปเรียนปีหนึ่งที่ปักกิ่งครับแล้วก็ไปเรียนปีสองปีสามปีสี่ที่มหาวิทยาลัยจี้หนานขวางโจวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลินรุ่งรัตนพงศ์พร จบจากโรงเรียนน้ำป่าชนูปถัมภ์จังหวัดอุตรดิตถ์จะไปศึกษาต่อที่มหาลัยหัวเฉียวเซี่ยเหมินค่ะ คณะครุศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณพรทองดอนจุย ชื่อเล่นต้นอ้อค่ะ จบจากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา จะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจี้หนานมณฑลกวางโจวค่ะ
ผมคิดว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญภาษาหนึ่งครับเพราะว่าจีนก็ถือว่าเป็นแผ่นดินใหญ่แล้วก็มีประชากร กว่า สี่พัน ล้านคนนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้เรื่องภาษาจีนเราก็น่าจะสามารถนำไปใช้ในในชีวิตประจำวันได้เยอะมากกว่าภาษาอังกฤษครับถ้าสมมุติว่าอย่างผมมีเป้าหมายอยู่แล้วในการที่จะ เผยแพร่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกอะครับถ้าสมมุติว่าเราทำให้ประเทศจีนเนี่ยนับถือศาสนาพุทธได้ครับพระพุทธศาสนาก็เป็นพระพุทธศาสนาประจำโลกครับ
หนูมองเห็นโอกาสที่มากกว่าค่ะ เพราะว่าไปที่นั่นก็จะได้ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ
มีความคิดที่อยากจะมีประสบการณ์หาประสบการณ์นะคะ แล้วภาษาจีนเป็นภาษาที่กว้างขวาง แล้วก็ มีด้านหลาย ๆ ด้านพวกด้านเศรษฐกิจด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นด้านที่เจริญแล้วภาษาเขาก็กว้างขวางค่ะ
ถ้าผมเรียนจบผมได้ความรู้ภาษาจีนไปนะครับผมก็จะนำภาษาจีนที่ผมได้ครับนำไปทำงานให้เต็มที่เต็มกำลังหลวงพ่อเคยบอกว่าพระพุทธศาสนาครับต่อไปจะไปรุ่งเรืองมากๆมากยิ่งกว่าที่เคยรุ่งเรืองมาในจีนนะครับแต่การที่จะรุ่งเรืองได้ก็ต้องมีอาสาสมัครต้องมีเยาวชนต้องมีบุคคลที่จะเป็นตัวแทนไปอะครับ หลวงพ่อบอกเฉยๆว่าต่อไปจะ รุ่งเรืองแต่ถ้าไม่มีตัวแทนไปก็จะไม่รุ่งเรืองผมก็เลยอยากเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยากเป็นตัวแทนของชาวพุทธเด็กชาวพุทธคนหนึ่งที่จะไปเผยแพร่พระพุทธพระพุทธศาสนาให้ถึงแผ่นดินจีนแผ่นดินใหญ่ครับ
ดิฉันจะไปศึกษาต่อที่นู่น จะปฏิบัติตนให้ตรงตามพระพุทธศาสนาค่ะ จะปฏิบัติดี แล้วก็ เดินตามทางสายกลางค่ะ จะมีน้ำใจต่อเพื่อน
ในฐานะเป็นตัวที่เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชน ขณะเรียนอยู่หนูก็จะ เอ่อเชิญชวนเพื่อนๆที่มีความสนใจ แล้วก็มีความ เอ่อนับถือศาสนาพุทธมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ เช่น สวดมนต์นั่งสมาธิ
อยากเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจในด้านภาษาจีนและเห็นความสำคัญของภาษาจีนอย่างพี่ตัวพี่เองพี่ก็ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้ชอบภาษาจีนมากเท่าไหร่นะครับแต่ พี่เห็นถึงประโยชน์ว่าถ้าสมมติว่าเราได้ภาษาจีนมาประโยชน์ที่เราจะนำไปทำมันคือประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือนำไปเผยแพร่พระพุทธศาสนายังแผ่นดินจีนนะครับถ้าเรามีความคิดตรงเนี้ยเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วมันก็ทำให้ใจเราเปิดกว้างขึ้นที่จะอยากเรียนรู้ภาษาจีนพี่เองอะพี่ก็ไม่ใช่คนที่ชอบเรียนภาษาจีนมาก่อนแต่เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วใจเราเปิดเราก็พร้อมที่จะรับภาษาจีนเข้ามาน้องๆอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ตัวเองจะเรียนไม่ได้บางคนเรียนวิทย์คณิตมาแล้วเอ้ยจะมาเรียนศิลป์มันก็แปลกๆพี่ก็เรียนวิทย์คณิตมาไม่เคยมีความรู้ภาษาจีนมาก่อนเลยตั้งแต่มต้นตั้งแต่มปลายพี่ไม่เคยมีความรู้ภาษาจีนแต่เมื่อพี่มีเป้าหมายแล้วพี่จึงมาเปิดใจรับภาษาจีนในระดับอุดมศึกษาครับพี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเปิดใจรับเปิดใจฟังลองเปิดใจให้กับตัวเองดูลองเข้ามาทดสอบลองเข้ามาเรียนรู้แล้วดูว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ครับ
อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่สนใจเรียนภาษาจีน ภาษาจีนเป็นภาษาที่ไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของตนเองนะคะ ขอแค่เปิดใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองค่ะ มีความมั่นใจแล้วก็ขยันเรียนขยันอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ฝึกประสบการณ์ทดสอบหาสิ่งใหม่ๆ กว้างขวาง อย่างเช่นคุยกับเพื่อนต่างชาติบ้าง เข้าเว็บคุยกับคนต่างชาติก็มีมากมายค่ะในปัจจุบัน
ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่น้องตั้งใจน้องก็จะทำได้ค่ะ จะสามารถเรียนได้ ขอฝากไว้ข้อนึงคือเราต้องมีความอดทนและพยายามค่ะ
คนจีนถึงเขาจะเป็นคนที่พูดมากเสียงดังยังไงแต่ความจริงใจเขามีค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันยิ่งเพื่อนคนจีนนะคะ เห็นเพื่อนต่างชาติมาเขาก็จะให้ความทุ่มเทดูแลทั้งการพูดทั้งการบ้านแล้วก็พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทำให้เราเต็มที่ดูแลใส่ใจดีค่ะ
ห้องน้ำในประเทศจีน เรื่องอาหารปลอม มันอาจจะมีจริงที่สกปรกแต่ว่าก็จะเป็นแค่พื้นที่เล็กๆอะค่ะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ประเทศจีนก็พัฒนาไปเยอะแล้ว
你好吗？你的英文好好听。 <laughs> 你是美国人吗？并不是美国人，我是一位英国绅士。如果你专心听，你会了解我。对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我不知道你说什么。对不起，我的中文不好。
对不起，对不起，我只想跟你当朋友。欢迎光临，里面坐，先生你要吃什么？我要睡觉。你很累是不是？我不累，我肚子很饿。我想要吃水饺，请你快点做。对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我不知道你说什么。对不起，我的中文不好。对不起，对不起，我只想跟你当朋友。
哦，欢迎光临，对呀，欢迎来北极熊的 Jazz Club。
谢谢，谢谢。
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีรารัตน์หงร่อนค่ะ จบมาจากโรงเรียนศรีอนุสรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแทดนะคะกำลังจะไปศึกษาต่อที่มณฑลกวางโจวประเทศจีนค่ะ คณะครุศาสตร์เอกภาษาจีนที่มหาลัยจี้หนาน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกิจคูณศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าบอสครับกำลังไปศึกษาที่ประเทศจีนที่มหาวิทยาลัยจี้หนานมณฑลกวางโจวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรการหานคำพา ชื่อเล่นว่ากิ๊กค่ะ ดิฉันมาจากโรงเรียนตะวันชัยวิทยา จะไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน มหาวิทยาลัยจี้หนาน มณฑลกวางโจวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิธิกจิวผานะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าอาร์ตครับ ปีนี้ผมกำลังจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจี้หนานที่กวางโจวครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจามรีลงศิริกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ มาจากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาค่ะ จะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจี้หนานต้าเฉวย
ที่อยากไปเรียนประเทศจีนนะคะ ส่วนหนึ่งเลยก็เป็นเพราะว่าคณะครุศาสตร์ค่ะ คณะครุศาสตร์ก็เหมือนว่าได้จบมาแล้วก็ได้ทำงานเป็นครูนะคะ ได้นำความดีเนี้ยไปเผยแพร่กับเด็กๆค่ะ เพราะว่า เด็กนะคะจะดีได้นะคะ ก็หนึ่งก็ต้องดีมาจากพ่อแม่จากครอบครัวสภาพแวดล้อม แล้วก็จากคุณครูค่ะ ถ้าเกิดได้ครูดีนะคะ ได้ครูที่ไม่ได้สอนเพียง เนื้อหาความรู้ทางวิชาการเท่านั้น แต่ว่าสอนเนื้อหาความรู้ทางพระพุทธศาสนา คุณธรรมจริยธรรม ก็จะทำให้เด็กในวันนี้นะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนตัวผมแล้วช่วงที่กำลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ก็ได้มีความสนใจในภาษาจีนครับ แล้วก็มีพี่ๆมาชวนเกี่ยวกับโครงการที่จะไปศึกษาต่อที่ประประเทศจีนครับ เพื่อไป ช่วยเผยแผ่ศาสนาช่วย ให้คนจีนได้รู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธครับ ซึ่งตัวผมจริงๆแล้วก็ได้เข้าวัดมาตั้งแต่ช่วงม สี่ ครับ ได้เข้าวัดมาโดยโครงการบวชสามเณรก็เข้าวัดมาโดยตลอด แล้วก็ชื่นชอบทางด้านนี้มาก แล้วพอพี่ๆเขามาชวนผมก็เลยรู้สึก ชื่นชอบแล้วก็ยินดีอย่างมากครับที่จะที่จะได้เป็นตัวแทนไปเผยแพร่ศาสนาที่ประเทศจีนครับ
ดิฉันมีความฝักใฝ่ในภาษาจีนมาตั้งแต่เรียนมัธยมศึกษาค่ะ ดิฉันจึงได้เลือกสายเอ่อเข้าสายศิลปภาษาค่ะ เป็นสายศิลปภาษาจีนค่ะ
ผมก็มีความสนใจทางด้านภาษาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยภาษาจีนก็ยังเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดของโลกอีกภาษาหนึ่งครับ ผมจึงมีความสนใจที่อยากจะเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ คือพี่เองก็ไม่ได้เรียนภาษาจีนมาเลยเพิ่งได้เรียนภาษาจีน ก่อนที่จะไปเรียนจีนเนี่ยไม่ไม่กี่เดือน คือถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคเราก็ต้องฝ่าอุปสรรคมันไปได้ค่ะ เพราะว่าเราก็มีเป้าหมายของชีวิตอยู่แล้วก็คือทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีค่ะ ซึ่งการสร้างบารมีนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าภาษานะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้คนค่ะ ถ้าเกิดเราสามารถนะคะนำภาษาจีนไปเผยแพร่สื่อสารติดต่อกับผู้คนได้ในเรื่องสมาธิในเรื่องจริยธรรมนะคะ ศาสนาพุทธนะคะ ก็เจริญรุ่งเรืองต่อๆไปค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับ คนใดนะครับที่มีความสนใจทางด้านภาษาภาษาจีนนั้นมันสำคัญจริงๆครับ อย่างประเทศอเมริกาก็ได้บรรจุภาษาจีนเป็นหลักสูตร ถ้าเกิดอีกครึ่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษอีกครึ่งหนึ่งก็คงเป็นภาษาจีนครับ ถ้าเกิดเรารู้สองภาษาทั้งอังกฤษและจีนเนี่ยเราสามารถเอาตัวรอดในโลกนี้ได้อย่างแน่นอนครับผม
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ การศึกษาภาษาจีนเป็นภาษาที่ไม่ยากนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจและพยายามค่ะ ก็อยากให้มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ
รู้สึกว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยค่ะ ก็คือเราต้องเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็นำความรู้นำความสามารถเกี่ยวกับ ยู จี ไฟว์ นะคะ ไปเผยแพร่ให้เขาด้วยค่ะ จะทำให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
Yeah, my man Josh playing drums right now. Yeah, 请鼓励一下。Woo! Okay, Jesse, are you ready? Here we go. Woo! Oh yeah. Play them 对不起 blues. I like that. Oh, you're killing me, man. You're killing me. Yeah. Oh, I'm so sorry. Oh.
没关系，我的中文进步了。没关系，没关系，我还要跟你当朋友。没关系，我的中文进步了。没关系，没关系，我还要跟你当朋友。没关系，我的中文进步了。一点点。没关系，没关系，我还要跟你当朋友。没关系，我的中文进步了。没关系，没关系，我还要跟你当朋友。